พญาบึ้ง ไม่ทำให้ผิดหวัง เลขตะกร้ารถเข้าแล้ว แต่มีอีก เลขทำรัง ใต้ล้อรถ ก็มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมี2เรื่องราวนะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับโชคจากนะครับพญาบึ้งนะครับ ตามที่นะครับแอดได้นำข้อมูลนะครับจาก ผู้โพสต์ทางบ้านมาประกอบนะครับเลขพญาบึ้งนะครับงวดนี้นะครับก็เสี่ยงโชคนะครับทายเสี่ยงโชคกันไปแล้วนะครับก็จะมีนะครับให้มา102นะครับที่นะครับเอาตัวเลขเข้าไปในรูพญาบึ้งแล้วจากนั้นพญาบึ้งได้เขี่ยออกมานะครับจาก เลขเมื่อกี้3ตัวนะครับโชคเมื่อกี้3ตัวออกมาแล้วก็จะมีอีก1ตัวออกมาก็จะเป็น7นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่มีรถนะครับจักรยานยนต์จอดไว้แล้วมีนกมาทำรังนะครับถ้าตัดเล่นนะครับก็เข้าลอตเตอรี่ตรงๆนะครับ97นะครับใครที่ตามนะครับก็รับโชคกันไปเลยนะครับแต่มีนะครับ ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความนะครับดังกล่าวขึ้นมาอีกนะครับรถที่จอดไว้นะครับก็ประมาณนะครับ2 อาทิตย์นะครับมีนกมาทำรังนะครับใต้ ล้อรถนะครับเป็นนกเขาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวแอดจะพามารับชมนะครับไม่แน่นะครับ อาจจะมีโชคตามมาก็ได้นะครับเพราะว่า นกที่มาทำรังใส่ตะกร้านะครับ งวดที่แล้วก็มีโชคกันมาแล้วนะครับแต่งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับเลขทะเบียนก็สวยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ เลขตรงโชปนะครับก็จะมี1นะครับ55หรือจะเป็น122ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงคันโซล โซ่นะครับก็จะมีเหมือน59นะครับหรือ นะครับ25นะครับก็ได้นะครับท่านผู้ชมมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขทะเบียนกันเลยนะครับเลขทะเบียนนะครับรถคันนี้นะครับที่เจ้านกตัวนี้มาทำรังใส่นะครับก็จะมี3146นะครับนี่นะครับ ไม่แน่นะครับ46นี่ก็ถือว่าสวยนะครับเป็น เลขคู่นะครับก็ถือว่าจับคู่ตรงนะครับข้างหน้าก็เป็น31 31ก็ขี้เหมือนกันนะครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ